ก่อน ท่านมหาเดชกรุณาแจ้งไว้แล้วนะ ว่าวันที่ยี่สิบแปด มีนาเนี่ย ที่จะถึงเนี่ยยี่สิบแปดมีนาคมห้าหก เวลา สิบสามนาฬิกาท่านอนุญาตให้ผมพบ ที่เกาะลังกาวี และอนุญาตให้ผมมีคณะไปได้ สิบห้าคน ส่วนโรงแรม และหรือสถานที่ เลขาท่าน จะแจ้งมาอีกครั้งหนึ่งผมเอาบอกก่อนก็ไม่ตื่นเต้นเนี่ย ท่านให้ทั้งสิบห้าคน
จะเอาใครไปบ้างคะคณะเนี่ย
เดี๋ยวกำลังเซตอยู่
ก่อนพบมหาเธรนี่จะ หาโอกาสลงพื้นที่เพื่อไปเอาข้อมูลก่อนนะครับก่อนจะไป
ผมรู้ไม่ต้องไปหา รู้แล้ว ก็แม่ทัพแต่ก่อนก็มาคุยกับผมประจำ ทั้งโทรศัพท์ทั้งพบกันแต่ผมไม่ได้ให้เป็นข่าว คือทำอะไรเนี่ยพอดีพอดีแล้วมันจะดี ไป เกินเหตุ มันก็จะไม่ได้อะไรขึ้นมา ลงสิ ไม่ลงก็ถูกปลดสิ
บอกว่าหลังเลือกตั้งจะลงอะ
เอานี่เพิ่งหลังเลือกตั้ง ก็เดี๋ยวลงยี่แปดเองไง
ท่านไปมา
เฮ้ยผมไม่ได้ไปแค่นั้น เฮ้ยเสียเหลี่ยมลูกกำนันหมด แต่คนเราจะทำงานอย่างเงี้ยมันต้องมี step ไม่ใช่นึกสนุกก็พูด act art ไม่ได้ มันต้องมีต่อเนื่อง คือการทำงานเนี่ยระดับนโยบายอ่ะ มันต้องพอดีพอดีอย่าไปยุ่งเลย ไปเขาก็เหนื่อย ไปถามในระดับผู้บัญชาการผู้การชอบชอบสไตล์ผม พี่เหลือมาคุยสองชั่วโมงรู้เรื่องหมดก็มี video conference
ท่านรองทำไม